เอาครับพี่น้องมานี่ ช่องไทยเรียนครับผมเดี๋ยวสิพามาต่อจาก คลิปช่างนะครับผมที่ส่งมาหาแม่บล็อกนะครับผมกะ เป็นแม่บล็อกประจำฟาร์มยังอายุบ่หลายนะครับผมของทุ่งเศรษฐีฟาร์มควายไทยนะครับของผีบนนะครับเอาผีบนครับบัดนี้แนะนำเลยครับบัดนี้เป็นไดมาได
ครับผมเอ่อตัวนี้นะครับก็เกิดจากแม่บ้านๆนะครับ อยู่อุบล ร้อยสูงร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบนาะครับ
ครับผมสูงแห้งสูงร้อยสี่สิบกว่าแต่ตอนนี้เกินแม่แหละ
อ๋อ
เป็นลูกเอ่อดวงเศรษฐีนะครับ ตัวนี้ชื่อดวงเศรษฐีเป็นลูกเก่าเจริญ
ดวงเศรษฐี
เป็นลูกเก่าเจริญครับเกิดกับแม่บ้านๆร้อยสี่สิบ
ลูก เก้าเจริญ ครับ
เกิดกับแม่บ้านร้อยสี่สิบแต่กระดูกกระดูกเกินแม่ความสูงเกินแม่แหละครับ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางในการพัฒนาให้พี่น้อง
ครับ
เอ่อคนเลี้ยงควายหรือว่ามือใหม่นะครับเอ่อมีแรงใจนะครับเพราะว่า เขาเกิดจากแม่บ้านอีดีครับตัวนี้
แม่บ้านๆเนาะครับสูงไรบ้านนะครับแม่บ้าน
แม่เป็นสูงร้อยสี่สิบกว่า
อ๋อสูงร้อยสี่สิบเป็นการผสมจริงหรือว่าหลอดมากครับนี่
ผสมผสมหลอดครับ
อ๋อ
ผสมเทียมตัวนี้
ตอนนั้นราคาแพงกว่าไหนครับ
ตอนนี้ครับ
ตอนที่ผสมหลอด
เอ่อผสมหลอด ถ้าปกตินี่ก็อยู่ประมาณพันถึงสองพันครับแล้วแต่ เอิ้นหมอกับความระยะทางการไกล
ครับ
การเดินทางของหมอเพิ่นสิบวกเพิ่มบ่
อายุหลายปานใดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้อายุเอ่อยี่สิบเดือนครับผม
ครับ
ปีแปดเดือน
โอ้แต่ว่างามแฮงเด้อครับเด้อ ปีใดสิเอาไปประกวดครับอ้ายบัดนี้
แต่ว่าสิ้นเอ่อปีหน้าครับเป็นต้นปีหน้าดีกว่าให้เพิ่นอายุได้กว่านี้จักหน่อย
ต้นปีหน้าเนาะครับ
ครับผมต้นปีหน้าจะเริ่มไปขาย
เป็นเป็นรุ่นใดที่เราจะส่งเข้าไป
นะครับ
รุ่นใดครับที่เราจะส่งเข้าไป
เป็นฟันน้ำนมครับเพราะว่าฟันเพิ่นยังเต็มอยู่
ฟันน้ำนมธรรมดาเนาะ ก็เฮาก็ยังมาติดตามกันเบิ่งครับว่าตัวนี้สิไปตกอยู่สนามใดสนามแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่บล็อกตัวที่หนึ่งบ่ครับ
ครับผมเป็นแม่สาวครับผม
แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับแม่บอกแม่อนาคตตอนนี้เป็นแม่สาวอยู่
แม่บล็อกในอนาคต ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ